สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เจอโจทย์ยากแล้วครับนี่ เจอโจทย์ยากแล้ว โอ้ งานแบบนี้ต้องใช้รถแยกครับ นี่ เอาถนนคอนกรีตออก ตรงนี้ครับนี่ เจอโจทย์ยากแล้วครับนี่ ไงจะเอาออกนี่ เดี๋ยวขีดเส้นไว้ก่อนครับนี่ ขีดเส้นก่อน ออกได้ไหมนี่ ขีดเส้นก่อน <laughs> ไม่มีเครื่องตัดนะครับเนาะถ้าได้เครื่องตัดนี่ พอแต่งัดได้อยู่ เดี๋ยวเราขีดเส้นไว้ก่อนครับ โจทย์ยากแล้ววันนี้ นี่ ข้างล่างก็มีประปาครับ เห็นอยู่สีฟ้าๆอยู่ ภาพสั่นสะเทือนเนาะ โจทย์ยากครับวันนี้นี่เดี๋ยวขีดเส้นไว้ก่อน ประปาก็อยู่ตรงนี้ครับนี่อยู่ตรงกี้นี่ นี่ครับประปานี่ เห็นสีฟ้าๆอยู่ นี่ <laughs> ไงเนาะ เดี๋ยวลองงัดดูครับ แบบนี้ต้องใช้รถแยกครับแบบนี้ แบบนี้ต้องใช้รถแยก นะแมคโครที่ออกก็ โอ้มีเหล็กจอยด้วย มีเหล็กจอยด้วยครับ มีเหล็กจอยด้วยนี่ เหล็กจอยนี่ผมขอแล้วกัน โอ้ พอได้อยู่พอได้อยู่ นี่เขาก็จะแตกตรงที่เราขีดเส้นไว้นะครับ ก็จะแตกตรงที่เราขีดเส้นไว้ เหล็กจอยนี่ผมขอแล้วกันเนาะ <laughs> นี่ เราก็เคยไปทำงานแถวระยองเนาะ แล้วก็เจอเจ้านายใจดีเนาะ เจ้านายบอกว่า ตอนเราไปรื้อคอนกรีตแบบนี้แหละครับ เจ้านายก็เท่าแก่ครับบอกว่า เฮ้ยตัวเองทุบเหล็กไปขายก่อนเลย นี่2 วันครับสำหรับการทุบเหล็กไปขาย2 วัน ก็ได้ หลายรถอยู่ครับ แบ่งกันก็ได้ หลายอยู่ เอาดูทีมงานว่าไง สวัสดีครับ น้าบัสทำไมไม่ใส่ไวเมดเลยอ่ะ
ถ้าโทรถามสิ ไปตรงไหน
ตรงนี้แหละ ใครทำนี่ทำไมไม่ใส่เหล็กเลยนี่
อ๋อ
อ๋อ อันนี้เป็นทางเชื่อมเฉยๆ
ก่อน
นี่เก็บเหล็กจอย รอ อ๋อเขาว่าปูนมันเหลือตรงนี้ สพอผมว่าไม่เห็นมี ไวเมดเลยครับนี่ นี่เหล็กจอยนี่ผมขอละกันครับนี่ อะไร
มา อาจารย์เราปรับ มารถดักมอ34 เมตรในมัดโง่
อ๋อวันนี้ลงหิน
ให้พี่เคลียร์แล้วก็รถเกรด
รถเกรดจะมานี่
ใช่ พี่ก็เคลียร์34 เมตร พันหนึ่ง
รถเกรดไม่ต้องเกลี่ยเลย
ต้องเคลียร์หรอมั้งนี่ไง
ไม่ต้องเกลี่ยก็34 เมตรแล้วเราก็วางก้อนดินใช่ไหมเข้าใจไหมวางก้อนดินแล้วเราก็เทตรงนั้นเลยแล้วก็34
วางก้อนดินใช่ ใช่
เมตรเทตรงนั้น
วางก้อนดินใช่
แล้วรถเกรดมาล้มกอง นี่ เหล็กจ้อยเหล็กจ้อย เอ๊พอได้ค่าประตูอยู่มั้งนี่ <laughs> พอได้ค่าประตูอยู่ โอ้ตรงนี้มีไวเมดอยู่ครับ ตัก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 นี่ไม่มีรถแยกเราแยกเองก็ได้ครับตัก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  ตัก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 โอ้รถแยกนี่ไม่มีกำลังครับ ตัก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 นี่แตก ตัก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 นี่แตกครับนี่โอ้ ตัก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 นี่ครับโอ้ หัวแยกนี่แรงอยู่ครับ ตัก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 นี่โอ้ ตัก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 โอ้สงสัยให้ไนโตรเจนหมดเติมไนโตรเจนก่อนตัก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 นี่โอ้ แน่นอนจริงๆครับ จอยจอยจอย ตัวนี้เขาเรียกว่าเหล็กจอยครับนี่ เราก็จะ เอาไป เขาเรียกว่าอะไรเอาไป เปลี่ยน ให้เป็นสินทรัพย์ เปลี่ยนให้เป็นสินทรัพย์ ตัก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  ตัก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  ตัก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  ตัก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 นี่ โอ้ มาทั้งแผ่นเลย ดีครับดี ตัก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  ถ้าเราไม่กรีดให้เป็นร่องน่าจะลามไปข้างในลึกครับ เราต้องกรีด ตัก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  นี่ <laughs> ตัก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  นี่ โอ้ ดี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  หัวแยกนี้ดีอยู่ครับ ตัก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  นี่ ตัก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  ตัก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  ตัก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  โอ้ เกือบเสร็จแล้ว แยกอีกทีหนึ่ง ตักตัก นี่ ตัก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  นี่ ตักตักตัก นี่ ตัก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  โอ้ ตัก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  นี่ครับ โอ้ เรียบร้อย หัวแยกนี่แรงจริงๆ <laughs> นี่ครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็ขุดวางท่อเนาะ ไปเราขุดวางท่อ